สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง FC สุผู้สุคนเนาะค่ะเนาะ ค่ะพี่น้อง มื้อนี้ป้าดาพาลงมาเบิ่งข้าวอยู่นาเนาะค่ะ เลาะท่งไฮ่ท่งนาค่ะพี่น้อง ค่ะ เริ่มหว่านข้าวกันหมดแล้วเนาะค่ะเนาะ ฝนก็ตกสามมื้อสามคืนแล้วพี่น้อง ฝนบ่ทันได้หยุดเซาตกเนาะค่ะเนาะ เหมือนมาอีกแล้วค่ะพี่น้อง ป้าดาเพิ่งหว่านได้อาทิตย์หนึ่งเนาะค่ะนี่ กำลังขึ้น กำลังขึ้นเขียวเลย เอามาเล่นท่งเนาะค่ะเนาะ ฝนก็มืดฟ้ามัวดินมาอีกแล้วค่ะพี่น้อง ออกไปไสบ่ได้เนาะค่ะ ฟ้าก็ฮ้องฮ้อง กำลังขึ้นค่ะพี่น้อง กำลังขึ้น กำลังขึ้น ช่วงนี้ยากนำไฮ่นำนาเนาะค่ะเนาะ หว่านข้าวหว่านน้ำ กำลังตั้งหน่อสับรากพี่น้อง นี่ก็บานเขียวแล้วเนาะค่ะเนาะ ข้าวเริ่มเข้าฤดูทำนาแล้ว เพิ่นเพิ่งหว่านเนาะค่ะ ฝนมาพอดี โอ้ ตกห้ำกดมาแล้ว <laughs> ป้าดาพาหมอเล่นไฮ่เล่นนาเนาะค่ะเนาะ หญ้างัวหญ้าควายกำลังเขียว บรรยากาศ เห็นนาหว่านเหมือนเนาะค่ะ บ่มีนาดำ หมดสมัยดำนาแล้วค่ะพี่น้อง ค่ะ หญ้างัวค่ะพี่น้อง ปลูกหญ้าไว้ให้งัวเนาะค่ะเนาะ ช่วงนี้ลำบากค่ะ ยามไฮ่ยามนาเนาะค่ะเนาะ ปลูกหญ้าปลูกยูไว้ หญ้ามีค่าค่ะพี่น้อง เถียงนาหน่อย ต้มขี้เหล็กนะคะ หญ้าหวานค่ะพี่น้อง เดี๋ยวมาปลูกแต่ปีที่แล้วเนาะค่ะ กำลังงามค่ะ ถืกฝน หว่านข้าวแล้วทางนี้ฝนมาพอดี หญ้ากำลังงามเนาะค่ะ อู้น สุดกันแทบปัด เวลามาปลูก ลงคลิปใบตาโดนแล้วค่ะพี่น้อง หญ้าหวาน หญ้าหวาน งามค่ะพวกนี้ ปลูกไว้นำคันนา ฝนเหมือนมาแล้ว ตกไปทางพุ่นไหล อย่าฟ้ามาทางพี้ <laughs> บอกฝน เป็นน้ำลงสระค่ะ เขาบ่งอก หญ้าหวาน หญ้าหวาน โอ้ อู้น สุดคันนาค่ะพี่น้อง ตัวนี้ก็หญ้าเนเปียเนาะค่ะ อีกหน่อยบ่มีหม่องไปเลี้ยงเนาะค่ะ ขังคอก เข้าหน้าฝน ผักมีสี่ใบ ปลูกหญ้า ปลูกหญ้า ค่ะ แต่คุณก็คือหว่านหญ้าเนาะค่ะเนาะ ยังบ่ทันได้ขึ้น